โอ้ย วันนี้กินกาแฟก่อน ฝนตกเว้ย มื้อนี้จักสิไปทางใดเนาะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เช้านี้ฝนตกนี่ รินตั้งแต่เช้านี่ บ่มีหม้องไปเนาะ <laughs> อยู่บ้านดีกว่า กินกาแฟนำกันเด้อ กาแฟดีกว่า ฝนมันตก จักสิไปทางใด
กาแฟแก้มขนม
กินกาแฟแกมขนม แล้งมาหลายมื้อแล้ว แล้งมาเป็นเดือนแล้วบ่ตกจักเทื่อ คันได้ตกแล้วก็ริน รินตั้งแต่เมื่อคืนพู้น รินยังบ่เซาเลย บ่มีหม้องไปบัดนี้ บ่มีหม้องไป กินกาแฟดีกว่าเนาะ กินกาแฟเด้อเพื่อน
ฝนตก ฝนตกบ่คือฝนรินเนาะ
ๆ ฝนตกบ่คือฝนริน <laughs> กินกาแฟดีกว่าอยู่บ้านชิลๆ กินกาแฟเด้อเพื่อนๆ กินกาแฟนำกันเด้อ กินกาแฟดีกว่าเว้ย ฝนตกไม่รู้จะไปไหน อยู่บ้านดีกว่าเนาะ กินกาแฟ ตากินบ่
กินแล้วเนาะ
เด้อ กินกาแฟเด้อนี่ ขนมจ้า อืม กินขนมดีกว่า
นี่ขนมยัง
อืม อืม เอาจ้า เอา กินกิน
ฝนตกบ่คือฝนรินถ้าฝนรินแล้วมันจ้อแจ๊ะจ้อแจ๊ะ
ขนมเปี๊ยะ
อืมอันนี้ขนมเปี๊ยะนี่
ขนมเปี๊ยะ กินกับกาแฟ
ถ้า ถ้าฝนตกมันจากจากถ้าฝนรินนี่มันบ่คืออันนี้มันรินค่อยๆ
วันนี้ไม่ต้องไปทางไหนเนาะ
เออ
อยู่บ้านพักผ่อน
นอนดีกว่า
กินแล้วนั่งปวดหลัง <laughs> ตาย
กินแล้วนอนพักผ่อนกายากินแล้วนั่งปวดหลังตายห่า
กินแล้วกิน กินกาแฟดีกว่าเนาะ
ถ้าทั้งนอนทั้งนั่งแล้วเขาเอิ้นคนพิการ
<laughs> กินกาแฟดีกว่า
โอ้ย
อืม บรรยากาศดีดีเพื่อนๆเอ้ยมากินกาแฟนำกันเด้อ อย่ากินหลายเถาะข้าวอัน เปลือง <laughs> กินกาแฟแน่นี่ กินหลายข้าวอ่ะน่ะ เกิดเป็นมื้อมากินแต่ข้าวเนาะ เช้าก็กินแลงก็กิน หรือบ่รู้จักเบื่อ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนเมนูมากินกาแฟแหน่ยามเช้า เพิ่มพลัง
กาแฟนอนจ้ะ
เออ สบายใจจริงๆเนาะวันนี้ งานก็เฮ็ด มาแล้ว เฮ็ดบ่หยุดบ่เซา เฮ็ดไปเฮ็ดหยังนักหนาเนาะเนาะตาเนาะ จักสิเฮ็ดอิหยังงานเนาะ พักผ่อนแหน่ ยามพักผ่อนก็พักผ่อนยามเฮ็ดก็เฮ็ด เฮ็ดหยังนักหนาเฮ็ดตั้งเฮ็ดหยังนักหนาแท้เฮ็ดตั้งแต่น้อยจนใหญ่ มื้อนี้สิอยู่บ้านฝนตกฝนริน กินกาแฟเบิ่งน้ำฝน ดีกว่า หาเพื่อนๆมามากินนำกันเด้อจ้ะ อืม กินแล้วก็ปิดปากเนาะ กินกาแฟดีกว่า
อร่อยอร่อยไม่คือแมงวันเลย
อืม กินกาแฟเด้อเพื่อน กินเพิ่มพลัง วันนี้พักผ่อน ไม่ต้องไปทำงานทำหยังนักหนาแท้ไม่ต้องทำเด้อ พักผ่อนแน่ อยู่บ้าน เฮ็ดไปก็ส่ำนั้นแหละ หาถ่ายคลิปดีกว่า <laughs> กินกาแฟเด้อกินกาแฟกาแฟ อืม อ๋อ กินกาแฟ ยามสายๆจั่งซี้ฝนตกโอ๊ยบรรยากาศดีอีหลีพี่น้องเอ้ยมาเด้อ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 กินกาแฟจ้า